โอเคสวัสดีครับ
ค่ะ พี่ไอซ์ค่ะ
พี่ไอ้นะพี่ไอ้ตรงนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
บ้านหัวสะพานตำบลนายังกักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ๋อพี่ไอ้ทำมันทั้งหมดกี่ไร่เนี่ย
ประมาณ30ไร่ค่ะ
30 ไร่แล้วตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้กี่ไร่
2ไร่ค่ะ
2 ไร่
ค่ะ
มันของพี่ไอ้ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
40วันค่ะ
40 วัน
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนเลยครับ40 วันนี่ครับท่านผู้ชมเสมอกันเป๊ะเลยนะ เขียวสวยครับใบมันวาวครับนี่ครับ และแน่นอนครับพี่ไอซ์ใช้โฟทีเนาะ
ค่ะ
ใช้มากี่รุ่นกี่ปีละ
2 ปีค่ะ
2 ปีแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าติดอกติดใจ
ค่ะ
ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีภูมิใจค่ะ ดีใจค่ะ
อ้าวทำไมถึงภูมิใจดีใจ
ได้20 ตันเลยค่ะ
ได้20 ตันกี่ไร่ได้20
ค่ะ
ตัน
2 ไร่ค่ะ
2 ไร่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ได้20 ตัน
ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
โอ้ยืนยันเลยนะว่าจริงนะ
ค่ะ
ครับ2 ไร่ได้ไป20 ตันฉีดพ่นโฟทีไปกี่ครั้ง
3 ครั้งค่ะ
แล้วใส่ปุ๋ยล่ะ
1 ลูกค่ะ
อ๋อฉีดพ่นโฟทีไป3 ครั้งบวกกับการใส่ปุ๋ย1 ลูก
ค่ะ
ประหยัดดีไหม
ดีค่ะ
นะครับแล้วหัวมันใหญ่ใหญ่ไหมตอนนั้น
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่ขนาดไหนประมาณได้ไหม
ได้ค่ะ
เท่าแขนไหม
เท่าค่ะ
เท่าเนาะเพราะว่าแขนเราก็
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่อยู่ <laughs> แสดงว่าผลผลิตปีที่แล้วได้ค่อนข้าง เขาเรียกว่ามากนะครับกว่าที่เคยทำมาเนาะ
ค่ะ
นะครับ2 ไร่20 ตันครับถือว่าโอเคเลยสำหรับเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังแล้วปีนี้คิดว่าจะได้อีกไหม
ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วพี่ไอ้
2 ครั้งค่ะ
นี่ครับนี่ครับ2 ครั้งเขียวสวยเสมอกันเป๊ะแบบนี้เลยครับตรงนี้แค่2 ไร่ครับพี่ไอ้ทุบสถิติปีที่แล้วซัดไป20 ตัน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขอบคุณพี่ไอ้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่าจะได้มันสำปะหลังปีนี้เพิ่มขึ้นอีกหรือไม่นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ